มีความพยายามในการสร้างพื้นที่นำร่องเศรษฐกิจดิจิทัลในเซี่ยงไฮ้ และเหอเฝย์ มณฑลอานฮุย ทางตะวันออกของจีน Zhangjiang High-tech Park ในผู่ตงของเซี่ยงไฮ้ มีการขับเคลื่อนพื้นที่นำร่องเศรษฐกิจดิจิทัล เพื่อสร้างนวัตกรรมด้านเศรษฐกิจดิจิทัลที่ทัดเทียมกับสากล ด้วยการสนับสนุนเรื่องพลังของระบบประมวลผลให้กับทีมผู้ประกอบการใน Zhangjiang High-tech Park ใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ผลิตเนื้อหาสร้างสรรค์
我们发现，其实人工智能数字化呈现的更多的可能性，所以我们会把这个AIGC 这个内容放在我们更多现有当中。
ผู้บริหารองค์กรใน Zhangjiang High-tech Park กล่าวว่า เทคโนโลยี AI ช่วยยกระดับการพัฒนาด้านดิจิทัล สามารถนำเทคโนโลยี AI Generated Content หรือ AIGC
这个数字孪生可以更加的智能化，而且我们利用这种VR 和AR 的这种沉浸式的设备和体验感的话，
ไปประยุกต์ใช้กับเทคโนโลยีออฟไลน์และออนไลน์มากขึ้น ทำให้การพัฒนาอุปกรณ์
会让我们的参与的观众更加的有这种体验。
VR และ AR สมจริงมากยิ่งขึ้น ในเหอเฝยมณฑลอานฮุย มีการตั้งศูนย์ประมวลผลอัจฉริยะ ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์แห่งชาติเหอเฟย ศูนย์นี้มีภารกิจในการพัฒนาเทคโนโลยีประมวลผลประสิทธิภาพสูง หรือ HPC พัฒนาโปรแกรมต่างๆ เพื่อรองรับการใช้งานเทคโนโลยี AI ในทุกสถานการณ์
向电力
ประธานศูนย์ประมวลผลกล่าวว่าศูนย์จะผลักดันเรื่องการพัฒนาระบบประมวลผลเพื่อใช้ในวงการต่างๆเช่นการจัดการน้ำและไฟฟ้า
得到了这个更多的功用。同时呢，我们中心也会积极的中心的人才培养、算力统筹与这个长三角的先发地区呢会同步平台，
นอกจากนี้ยังเป็นศูนย์กลางร่วมกับองค์กรต่างๆเพื่อฝึกอบรมและวิจัยเรื่องเทคโนโลยีการประมวลผลต่อไป
然后实现了长三角上的算力的融合调度和跨区域的资源调度。